ปลาทับทิมนึ่งเต้าเจี้ยว ล้างปลาให้สะอาดพักสะเด็ดน้ำ โรยเกลือเล็กน้อย ถูให้ทั่วชิ้นแล้วพักไว้สักสิบนาทีให้เข้าเนื้อ เกลือจะทำให้เนื้อปลาหวานอร่อยยิ่งขึ้นค่ะ ก่อนที่จะไปนึ่งก็รองจานสักหน่อยค่ะ ใช้เห็ดหอมแห้งที่แช่น้ำจนอ่อนนุ่มแล้วก็หั่นเป็นชิ้นค่ะ ตามด้วยขิงซอยนะคะ จัดเรียงเนื้อปลาให้เข้าที่ แล้วนำไปนึ่งในน้ำที่ต้มจนเดือด ใช้เวลานึ่งประมาณแปดนาทีค่ะ มาทำซอสราดต่อเลยค่ะ ใช้ไฟกลางค่อนไปอ่อนนะคะ ใส่น้ำมันเล็กน้อยค่ะ ผัดเห็ดหอมให้เหลืองหอม แล้วก็ใส่เม็ดเต้าเจี้ยวผัดกับน้ำมันค่ะ ตามด้วยน้ำเต้าเจี้ยวค่ะ วันนี้ใช้เม็ดเต้าเจี้ยวกับน้ำเต้าเจี้ยวอย่างละหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ผัดจนหอมแล้วก็ใส่น้ำซุปตามประมาณหนึ่งถ้วยค่ะ ปรุงรสด้วยน้ำมันหอยหนึ่งช้อนโต๊ะ ซอสฝาเขียวครึ่งช้อนโต๊ะ น้ำตาลเล็กน้อย แล้วก็พริกไทยป่นตามชอบค่ะ ปรุงรสได้ที่แล้วก็ใส่น้ำแป้งมันละลายน้ำสักหน่อยนะคะ ค่อยๆเพิ่มปริมาณค่ะ ให้น้ำข้นหนืดขึ้นนิดๆก็พอค่ะ พอน้ำเดือดใส่เหล้าจีนหนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำมันงาครึ่งช้อนโต๊ะ ปิดไฟได้เลยค่ะ ส่วนปลานึ่งก็สุกได้ที่พอดีเลยค่ะ ผสมขึ้นช่าย พริกชี้ฟ้าซอย พริกเหลืองซอย โคนต้นหอมซอย แล้วก็ขิงซอยค่ะ คลุกเคล้าเบาๆ เก็บเอาไว้โรยหน้าค่ะ ก่อนเสิร์ฟก็ราดด้วยซอสเต้าเจี้ยวให้ฉ่ำเลยค่ะ on top ด้วยผักที่จัดเตรียมไว้ เป็นอีกหนึ่งเมนูที่ช่วยเรียกน้ำย่อย ช่วยเจริญอาหารได้ดีค่ะ